หอมแก้มหน่อยครับพี่นนท์
พี่นนท์หอมแก้มหน่อย หอมแก้มหน่อย
หอมเลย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 
งานเย็น6 โมง
หอมกลับหอมกลับ หอมกลับหอมกลับ ตอนนี้มีคน 4,000 คนดูพี่นงหอมแก้มพี่จอยอยู่นะครับ
แล้วมีคนอีก8,000รอพี่จอยหอมกับพี่นนท์อยู่ครับ
โอ้ กระดูกไม่ไหวแล้วกระดูกกระเดี่ยว
แต่งช้าก็อย่างเงี้ยแหละครับ
จะบอกว่าวันนี้แก้มบุ๋มยังไม่อยู่ครับไม่มีใครปกป้องพี่นนท์ทั้งนั้นแหละ
อ๋อได้ครับ
ขออนุญาตเพื่อนเจ้าบ่าวอยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ เพื่อนเจ้าสาวอยู่ฝั่งด้านนี้นะ
ได้ครับ
เพื่อนเจ้าสาวเชิญด้านนี้เลยค่ะ อันนี้ให้น้องแล้วน้องถือไว้ พี่จอยจ๋าเดี๋ยวเวลาถือเราต้องสั่นๆนิดนึงนะไว้
พี่นนท์ครับ ยิ้มครับ
ให้น้องบานนิดนึง
ในไลฟ์ถามว่าพี่นนท์มีผักติดฟันเหรอครับ
ก่อนขีดเสียเซลล์เลย
ในไลฟ์ถามว่า
เดี๋ยวเรายืนตรงๆประมาณนี้นะคะ
พี่นนท์มีผักติดฟันเหรอ
ได้เลยครับอย่างนี้เฉียงเลยครับ
พี่พีทอยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้นะครับ
นี่ค่ะเรา
คุยสร้างเรื่องอีกแล้ว
เพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเราเว้นระยะกันนิดนึงนะคะ เราจะยืนเป็นแถวเข้าหากันหน้ากระดานเหมือนเมื่อเช้านะ ขออนุญาตตรงเส้นนี้ได้ไหมคะพี่พีทตรงนี้เลยขอบคุณมากเลย
ได้เลยครับ
เพื่อนเพื่อนแล้วนะเพื่อน
ขออนุญาตทุกท่านยืนตรงเส้นเลย สาวๆก็เช่นกันนะคะ เดี๋ยวพี่นนท์กับพี่จอยจะเดินผ่านเราเพื่อนๆตบมือ
ดีใจไหมครับ
ดีใจ
ใครอยาก F ดอกไม้พี่นนท์
ขอ
พิมพ์เบอร์มาได้เลยนะครับ
F นาฬิกาครับ
ดอกไม้นี่ใครคิดให้อ่ะ
นี่คิดกันเอง
โอ
จอย้ต่อจอยต่อ
รหัสอะไรครับ
อ่า
รหัสอะไรครับดอกไม้
อ๋อ F ไม่ได้เหรอ
แล้วเดี๋ยวตอนโยนให้เจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวหัวแตกเลยนะอย่างเงี้ย
อ๋อ
มีงานมี
อ๋อมีงาน
เตรียมมาแล้วเตรียมมาแล้วเพื่อน
เฮ้ยมีดูซิปก่อนดูซิป
ซิปกางเกงซิป
จานแต่เลยหลังก็จานนะ เอายัง
เก่งไปหมดแล้วมือเก่งไปหมดแล้ว
ไปก่อนแล้ว
<laughs>
เอาเดินอีกรอบเดินอีกรอบ
เอาอีก
เอาเดินเร็วไปหน่อย
เดี๋ยว มี
เขาบอกว่าต้องเดินอีกรอบเพราะเดินเร็วไปหน่อย ไม่ธรรมชาติเลยพี่นนท์ไม่ธรรมชาติ
เอาใหม่เอาใหม่
โอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้
เลย
ปู ตอนเดินน่ะนับ
โอเค ผมตื่นเต้นว่ะเพื่อน
1 2 3
ไปซ้ายขวาซ้าย
โอเคโอเค
ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา
นี่มันเดินสวนสนามเป็นกระเบียงเลย
นนท์ เอาหนึ่งสองสาม
อ่ะเฮ้ย
ซ้ายขวา
เย้ เหมือนหาเสียงเลย โอเค แฟนเราได้เข้าไปแล้วครับ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากนะ อย่าลืมใส่แมสนะออกมาข้างนอก
คือเดินเหรอ
หรือว่าให้อีกรอบ อีกรอบเลย
ไม่ได้หลายอยู่หลาย
ยืดขา
นี่เนี่ยนี่นะครับ เพื่อนที่ชอบพาพี่นนท์ไปที่อาโคจร
ไม่ใช่
คนนี้ครับ คุณต้องพูดเกินไป
เอ้า ทำไมอ่ะ
ไลฟ์อยู่นะ ไลฟ์อยู่ไปไกลๆไลฟ์อยู่ไปไกล
เดี๋ยวกลับเข้าไปดูพิธีให้ก่อนครับ เดี๋ยวรอดูเขาสวมแหวนเนาะ ตลกมาก เพราะว่าเราไม่คิดว่าพี่นนท์จะแต่งงานจริงๆ พี่นนท์ครับ ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น เพื่อนคนดูเยอะด้วยเพื่อนอายครับ
ทุกคนคือผู้สนับสนุนหลักนะครับ โอเคได้เดี๋ยวเข้าไปรอ
เรียกว่าเป็นการนะครับได้ทำความรู้จักกับบ้านเจ้าบ่าวเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับละลายพฤติกรรมให้รู้จักกันเพิ่มเติมครับ
เพราะว่าตั้งแต่วันนี้ไปถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะทั้งญาติเจ้าบ่าวญาติเจ้าสาวถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็เลยต้องมีการละลายพฤติกรรมทำความรู้จักกันซะหน่อยผ่านการกั้นประตู มาแล้วค่ะ บุคคลที่สำคัญที่สุดในงานวันนี้ของเรา เรายกให้เขาเป็นเจ้าบ่าวและเจ้าสาว ทั้งคู่จะได้เดินเคียงคู่และเคียงข้างเข้าสู่ห้องพิธีการห้องนี้ด้วยกัน
คู่บ่าวสาวนะครับเดินเข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับ ผมจะอนุญาตขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวดังๆได้เลยนะครับ ทุกท่านเพื่อให้เสียงปรบมือนี้เป็นกำลังใจให้คู่บ่าวสาว ในวันเริ่มต้นชีวิตคู่แบบนี้ครับ
มาแล้วค่ะ ครอบครัวใหม่ของเราทุกท่านเสียงปรบมือต้อนรับครอบครัวใหม่ของเราด้วยค่ะ
คุณจอยและคุณนนท์นะครับคุณนวรัตน์ผมแก้วและคุณอานนท์
เราพร้อมเป็นกองเชียร์
ครับ
หน้าสุด
ดูแลกันตั้งแต่วันแรกและดูแลกันตลอดไปนะคะคุณจอยคุณนนท์
เคียงคู่และเคียงข้างกันเข้ามาในวันนี้ จะได้ขึ้นบนเวทีและกระทำความเป็นมงคลแรกในวันนี้ จะได้เดินทางไปยังเบื้องหน้าคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าสาวเป็นลำดับแรกครับ
แก้มบุ๋มมาตอนเย็นนะเดี๋ยวไลฟ์ไปดูอีกทีครับ
เรียนเชิญคุณจอยค่ะพาพี่นนท์ไปกราบคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวเป็นคู่แรกเลย คู่บ่าวสาวนั่งด้านหน้าของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ขออนุญาตคุณจอยและคุณนนท์ครับจะได้กราบคุณพ่อคุณแม่ตั้งมือตั้งอกตั้งใจให้การกราบในวันนี้เป็นการกราบที่มีค่าและเป็นการกราบที่เป็นมงคลครับ
ไม่มาครับ พี่เมย์กับพี่บิ๊กไม่มาครับ
กราบสามครั้งแทบเท้าท่านนี่คือพระในบ้านของเรา สามสายจากพ่อแม่สู่ลูกสายเลือดสายรก
พี่นนท์ลืมแกะ ราคาที่รองเท้าครับ
สายรัก พี่จอยค่ะกอดคุณพ่อคุณแม่ให้ชื่นหัวใจซะหน่อย สัมผัสกายสัมผัสใจของท่านเสียง
รีบ งานรีบครับ
เสียงปรบมือได้
ปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวค่ะ เสร็จแล้วก็ไปกราบคุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวด้วยกันค่ะพี่นนท์ค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้เจ้าบ่าวเราอยู่เป็นนะ กอดพ่อตาแม่ยายนะครับให้พ่อตาแม่ยายรักและเอ็นดู หลายท่านมีน้ำตาแห่งความตื้นตันใจนี่คือน้ำตาที่ร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว คุณพ่อคุณแม่นะครับผมขออนุญาตยื่นให้ลูกได้กราบบูชาคุณ
อ๋อต้องกราบทีเดียวใช่ไหม
10 นิ้วพนมก้มกราบทิศเบื้องหน้า กราบช้าๆบรรจงลงที่เท้าบาทานี้สร้างชีวีจึงมีเราบูชาคุณพ่อแม่เจ้าก็จะเจริญ
จริงด้วย
นี่คืออ้อมกอดที่อบอุ่นมากที่สุดครับ
จริงสงสัยรองเท้ากัดครับ
อ้อมกอดนี้เปรียบเสมือนเสื้อที่ไม่มีไซส์ครับแต่ได้สวมใส่แล้วอบอุ่นเสมอนั่นเอง
แต่พี่นนท์แก่แล้วกระดูกอะไรไม่ค่อยดี
เข้ามากราบขอบพระคุณเฒ่าแก่ฝ่าย
ลำ
เอาเหรอถูกแล้วเหรอครับกราบสามครั้ง
เจ้าสาวด้วยกันค่ะขอบพระคุณ คุณป้าวันธนี
ไม่แบมือเนาะ
หนึ่งครั้งไม่แบมือ
กราบบริเวณตักได้เลยนะครับกราบขอบพระคุณที่ท่านมาทำความเป็นมงคลให้กับหลานในวันนี้ครับ ให้คู่บ่าวสาวได้เรียนรู้ครับจะเป็นยอดยอดไม่อ่อน เป็นยอดไม่ได้ยอดไม้อ่อนชั้นใดยอดคนต้องอ่อนชั้นนั้นครับ
อ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมเช่นนี้เลยค่ะ
กราบ
ขอบพระคุณคุณป้าวันนิพาด้วยกันนะคะ
ทำแบบนี้ครับทำแบบนี้แหละ
พี่นนท์ต้องขอบคุณท่านอย่างแรงนะพี่นนท์นะ ถ้าไม่ได้ท่านไม่ได้ภรรยานะคะพี่นนท์
ใช่ใช่พี่นนท์ต้องแบมือลาบวชพรุ่งนี้
ท่านเองทั้งเฒ่าแก่สายเปย์นะครับช่วยแจกซองมาและช่วยกล่าวสู่ขอในวันนี้ เรียบร้อยเรียนเชิญคู่บ่าวสาวนั่งประจำจุดได้เลยครับ วันนี้ขออนุญาตนะครับ เจ้าสาวจะได้อยู่ทิศเบื้องซ้ายของเจ้าบ่าว ทิศอันเป็นมงคลและขออนุญาตได้เริ่มต้นในทุกพิธีการที่ฝั่งของเจ้าสาวนะครับคุณฟ้าถือว่าจะได้เป็นการยกย่องและให้เกียรติบุคคลที่มาเป็นศรีภรรยาของบ้านนั่นเองครับ คุณจอยคุณนนท์ครับชิดกันได้เลยนะคุณพ่อคุณแม่อนุญาตแล้ว เอาละครับผมทุกท่านครับนี่คือภาพประวัติศาสตร์ภาพแห่งความทรงจำสองครอบครัวมาเจอกันครั้งแรก
แต่งอีกรอบเหรอ
เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเมื่อคู่บ่าวสาวพร้อมแล้วจึงได้ขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันนะคะ
ทุกท่าน
ในหนังในละครภาพนี้ถือว่า happy ending
ขึ้นตัวอักษรจบบริบูรณ์แล้วนะคุณฟ้าแต่นี่คือภาพชีวิตจริงครับ
แต่ ชีวิตจริงนี่คือเริ่มนับหนึ่งวันนี้ค่ะวันเกิดครอบครัวของคุณนนท์และคุณจอย
เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานได้ซับหน้าให้เกิดความสวยงามนะครับผมมากที่สุดในวันนี้
พี่นนท์ตั้งใจทำงานมาเพื่อวันนี้เลยนะครับ
เจ้าบ่าวตื่นเต้นไหมครับท่านวันนี้มีอะไรแนะนำบ่าวสาวได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่าท่านนะครับผ่านประสบการณ์มาก่อนในวันนี้มามอบตำราเล่มใหญ่ให้กับคู่บ่าวสาว วันนี้คู่บ่าวสาวก็ต้องถือว่าเป็นมือใหม่มือสมัครเล่นสำหรับการเป็น ใช้ชีวิตคู่เนาะคุณฟ้า แต่หลังจากนี้ไปเขาจะค่อยๆเรียนรู้ศึกษาจากทุกๆท่านนี่แหละครับที่มาร่วม มอบคำพรคำสอน รวมถึงแนวทางในการครองรักครองเรือนให้กับคู่บ่าวสาวผ่านคำอวยพรต่างๆเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้เก็บภาพไปพร้อมๆกันในช่วงเวลานี้ได้เลยครับ
เจ้าบ่าวเริ่มคิดหนักแล้วเหงื่อแตกเชียวครับ
ทุกท่านนะครับยืดตัวบริเวณเก้าอี้ยืดตัวได้เลยนะครับผมถ่ายภาพจะได้สวยๆนะครับ
เมื่อบันทึกภาพเป็นที่เรียบร้อยในช่วงต่อไปเราจะได้เข้าสู่พิธีการ
ใช่แต่งงานคนสุดท้ายครับ
ชื่นใจ พิธีการต่อไปนั่นคือการปูเรียงสินสอดโปรยข้าวตอกดอกไม้นั่นเองค่ะท่านคะ สมัยก่อนวิธีการนี้จะเรียกว่าการแจงสินสอดนะคะ
ใช่แล้วครับจะได้นำทรัพย์สินทองมั่นที่ได้นำมาทั้งหมดนะครับมาแจงเป็นจำนวนให้กับทุกท่านนะครับได้รับรู้รับทราบนะครับแต่ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับในพิธีการนี้เราจะได้นำสิ่งของอันเป็นมงคลต่างๆเพื่อร่วมอวยพรให้กับคู่บ่าวสาวซึ่งสิ่งของอันเป็นมงคลต่างๆอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งให้กับทุกท่านนะครับได้ทราบว่าไม่ได้มาจากไหนเลยครับมาจากสิ่งที่บ้านเจ้าบ่าวนะครับ บ้านของคุณนนท์ได้จัดเตรียมมาทั้งหมดในวันนี้แหละครับผม โดยในผู้ปูเรียงในวันนี้นะครับผมคุณฟ้านะครับจะได้ทำหน้าที่ในการปูเรียงเพื่อร่วมอวย